สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้เข้าป่าหาเห็ดคือเก่าเด้อจ้าพี่น้อง เข้าป่ามาหาเห็ดมื้อนี้ขึ้นใกล้อยู่เด้อจ้าถ้าเป็นหลงพากันก็คืออันนี้พุ่นล่ะจ้า นี่พี่น้อง เก็บไปไว้ อืม นี่ ให้ นี่ นี่จ้ะพี่น้อง อืมอย่าเพิ่มเด้อลูก พี่น้องจะว่ามันงามบอกบ่ได้ขึ้นมาเพราะเถื่อ ลูกว่าพี่น้องอันนี้นึง เก็บนี่ก่อน โอ้ยนี่ นี่ ดอกนึงด้วยจ้ะพี่น้อง เก็บเอาขามันด้วย
เก็บเห็ดอยู่
เอาขาด้วย
เก็บเห็ดละโงกอยู่
อืม มาทางพี่เด้อพี่น้องมาที่นี่พี่ อืม โอ้ ยิ้ม
เก็บเห็ดละโงกอยู่จ้าฝูงหนึ่ง
อืม
เอ๊ะเสียที่อยากมีแต่โตบ้าน
บ้านนางเปื่อยก็มี
เปื่อยกับมีเพิ่นวะ
อืม เปื่อย ดินแข็งกินบ่ค่อยได้นะ
ไปดองอีก เก็บเห็ดละโงกแดงเด้อจ้าพี่น้อง นี่ ครับ โอ้ย ขากล่องก็อยู่ในกระเป๋า พี่น้อง จ้าเห็ดผึ่งจ้าพี่สวยๆเลยจ้าเห็นบ่คะอ่อมโพดเลยจ้า นี่หนึ่งดอก สองดอก สามดอกพี่น้อง อุ้ยใกล้ๆมองเห็ดอันนี้แหละนี่พี่น้องอีกสี่ดอกดอกนี่ น้องเห็นบ่จ้า อุ้ย แลนไปใส่ละโอ้นี่ อืม จ้า อืม สวยๆยั่วๆนี่ ผึ้งตองพี่น้องผึ้งตองเขาอื่นเนาะ มามาเด้อพี่น้องโอ้ยนี่เก็บเห็ดเห็ด อ่า ปังป้อนด้วยมันเถา ป้อนมันเถาเนาะ โอ้ย นี่ไอ้ดอกหนึ่งจ้า อืมพี่น้อง จ้า โอ้ย เปื่อย โอ้ยเปื่อยพี่น้อง
น้ำนี้มันปล่อยมันดึก
อืม
เกาะแล้วเกาะเลยนี่แหละมันเคาะ
พูนทพูนพญาตับคุ้ยกันพี่น้อง ตับคุ้ยตับคุ้ยเพิ่นว่า ข่อยก็ข้าแต่ถือกล่องอยู่ ก็เลยบ่ได้ถ่าย พญาตับคุ้ยกันพี่น้อง โอ้ย พี่น้อง โอ้ยกล่องข่อยมันสิเป็นกล่องยื่นหรือบ่นี่ โอ้ย นี่เห็ดเพิ่งพี่น้อง โอ้ย พี่น้องเอ้ยกล่องข่อยสิบ่ตีละก้าบ่บ่นี่ ย่านอยู่เด้อ เห็นบ่ติ เห็ดขาลาย ติ โอ้ยติ พี่ พี่น้องพุ่นเห็ดขาลาย พาไปเก็บเห็ดขาลายพี่น้อง ไปทางใดล่ะ โอ้ย ดูขาไม่เด้อ เข่ง โอ้ยนี่ ขาลาย นี่จ้ะนี่จ้า น้อง โอ้ยมองละสองละสาม เลยเอิญลูกทาให้มันทา โอ้ยนี่พี่น้องเห็นบ่จ้าอีกดอกค่ะโอ้ยสวยๆงามๆเลยจ้ะพี่น้องนี่ มาเด้อเด้อเด้อมาเก็บเห็ดน้ำยายเด้อนี่ โอ้ย พยานกล้องข่อย <laughs> สิตีละก้าอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง โอ้ย นี่ดอกเลยจ้ะพี่น้องเอ้ย อืมดอกจ้ะ อืม สวยๆจ้า โอ้ยนี่พี่น้องอีน้ำปลาเด้อนี่ น้ำต้นไม้น้ำต้นไม้โอ้ยนี่ก็ต้นเถาทิมเบิดพี่น้องเอ้ย เด้อจ้ามาเด้อพี่น้อง โอ้ย พอได้แกง โอ้ยนี่เด้อจ้าพี่น้อง โอ้ย โอ้ย ยังยังข้างหลังบ่ได้หาเห็ดมันนี่เลยนี่ โอ้ย
โอ้ได้หลายอยู่ด้วย
ก็ได้หลายนี่ขามันหลุดอยู่วันนี้นี่ พูดยุก ทางต้นไม้
ไปแน่มาเห็นดอกยายกร
ออกไปพี่นี่ทั้งทางต้นไม้ทั้งพี่ ขาไล่กันยังมา นี่นี่นี่อุ้ยออกอันนี้เบิด ฮะ เราจะหาเนี่ยว่าปานนั้นมิแต่ดอกน้อยอันนี้มันนั่นนั่นต้องว่าถ้าได้หา พี่น้อง เอ้ยนี่ อุ้ยเห็ดผึ่ง อุ้ย เฮ้ย ผ้าข่อยมุนผ้าข่อยมุน เฮ้ยกล่องข่อยผ้ายาง อืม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 เห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่อือ กล่องยางกล่องยาง โอ้ย อุ้ยนี่ออกดอกอันนี้มันเด้อดอกหน่อยพี่น้อง เห็ดผึ่งหน่อยนี่เหลืองเหลือง เออเออหาออมออมไป ยังว่านี่เปื่อยเบิดนี่พี่น้องเอ้ยนี่ มันเปื่อยเพิ่นมา โอ้ย โอ้นี่พี่น้องอันงามมันโอ้ย โอ้ยหนึ่งดอก สองดอก สามดอกพี่น้องกำลังเป็นสาวสาว โอ้ย มันกำลังสาวเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ต่อ หาไปหาไปข้างหลัง นี่กล้องไว้อยู่ ข้ากล้องมันดื้อ
ตรงแนมซาซา
โอ้ย
ตรงกันยังบ่เห็น ต้องปีนเข้าซาซา
โอ้ย นี่เพิ่นกะนี่แหละแต่ สิเอาไปไว้เฮ็ดเชื้อเนาะพี่น้องเนาะอือเนาะ
เอ๊ะตาผู้ใดนี่